ที่นี่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ขอจูงมืออันสูงเกียรติของท่าน พบและสัมผัสการนำเสนอสู่การเตรียมความพร้อมก่อนการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ ณ ห้องปฏิบัติการตรวจสวนหัวใจและหลอดเลือด โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร โดยห้องปฏิบัติการตรวจสวนหัวใจและหลอดเลือด โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร จะอยู่บริเวณชั้นหนึ่ง ตึกหัวใจเพื่อแผ่นดิน ท่านจะได้รับการตรวจคัดกรอง วินิจฉัยโรคหลอดเลือดและหัวใจ โดยแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจ ที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอกโรคหัวใจ จากนั้นท่านจะต้องได้รับฟังข้อมูลที่ห้องให้สุขศึกษา รายละเอียดต่างๆ และออกใบนัดเพื่อมาทำหัตถการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ ตามวันและเวลาดังกล่าวที่ได้นัดหมายต่อไป การฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ การฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ เป็นการใช้สารทึบรังสีฉีดเข้าทางสายสวนที่หลอดเลือดหัวใจ และถ่ายภาพเอ็กซเรย์เพื่อช่วยในการวินิจฉัย ประเมินภาวะตีบตันของหลอดเลือด การทำงานของหัวใจ และความดันภายในหัวใจ ข้อบ่งชี้ในการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ เมื่อแพทย์วินิจฉัยว่ามีภาวะหัวใจขาดเลือด ลิ้นหัวใจหรือกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หรือเพื่อเตรียมตัวก่อนการผ่าตัด ทั้งนี้ยังเป็นการช่วยให้แพทย์สามารถตัดสินใจเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมให้ผู้ป่วยได้อีกด้วย การเตรียมความพร้อมก่อนการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ หนึ่ง ท่านจะต้องลงชื่อในใบยินยอมก่อนทำการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ สอง ท่านจะได้รับการเจาะเลือด งดน้ำและอาหารอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมง ก่อนทำการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ สาม ท่านจะต้องถอดเครื่องประดับ ฟันปลอม ชุดชั้นใน ก่อนทำการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ สี่ ท่านจะได้รับการโกนขนทำความสะอาด บริเวณที่จะทำการเจาะเพื่อใส่สายสวนหัวใจ ห้า ท่านจะต้องมีญาติสายตรงที่สามารถตัดสินใจในการรักษาได้มาด้วย ซึ่งต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ หก หากต้องทานยาประจำ ควรปรึกษาแพทย์ว่าจะต้องรับประทานยาต่อเนื่อง หรือหยุดยาก่อนการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจหรือไม่ เจ็ด หากมีประวัติแพ้ใดๆ เช่น แพ้ยา แพ้อาหารทะเล ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบ แปด หากใช้ยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ว่าจำเป็นต้องงดยาชนิดใดที่ใช้อยู่หรือไม่ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น แพ้สารทึบรังสี ไตวาย อัมพฤกษ์อัมพาต เลือดออกมากจนต้องให้เลือด หรือผ่าตัดเร่งด่วน หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือเสียชีวิต พบได้ประมาณร้อยละหนึ่ง ขั้นตอนในการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ หนึ่ง ในห้องตรวจ ท่านจะอยู่ในท่านอนหงายบนเตียง วางแขนแนบลำตัวในลักษณะที่ผ่อนคลาย ขณะที่อยู่บนเตียงตรวจ ควรเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด เตียงตรวจสามารถเคลื่อนที่ปรับระดับความสูงและทิศทางได้ บนศีรษะของท่านจะมีหลอดเอ็กซเรย์หมุนไปมาระหว่างการตรวจ มีจอภาพแสดงการตรวจอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน สอง จากนั้นเจ้าหน้าที่จะติดแผ่นนำคลื่นไฟฟ้าบริเวณหน้าอกเพื่อติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และพันเครื่องวัดความดันโลหิต ซึ่งจะบีบรัดทุก ห้า นาที สาม บริเวณข้อมือและขาหนีบจะถูกทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำให้ปราศจากเชื้อ หลังจากนั้นจะถูกคลุมไว้ด้วยผ้าปราศจากเชื้อ สี่ แพทย์ฉีดยาชาเฉพาะที่บริเวณที่จะใส่สายสวน ห้า สายตรวจสวนขนาดเล็กจะถูกสอดผ่านท่อนำบริเวณข้อมือหรือขาหนีบ จนกระทั่งปลายสายตรวจเข้าไปในหลอดเลือดหัวใจที่ต้องการตรวจ แพทย์ฉีดสารทึบรังสีเข้าไปในหลอดเลือดหัวใจ พร้อมทั้งบันทึกภาพด้วยเครื่องถ่ายภาพเอ็กซเรย์จากหลายๆมุม ขณะที่ฉีดสารทึบรังสี ผู้ป่วยอาจรู้สึกร้อนวูบวาบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หากมีอาการผิดปกติเช่น เจ็บแน่นหน้าอก คลื่นไส้อาเจียน ต้องรีบแจ้งให้แพทย์ทราบ ผลการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ หากแพทย์พบรอยตีบตันของหลอดเลือด จำเป็นต้องรักษา แพทย์จะทำการขยายหลอดเลือดด้วยการใช้บอลลูน และใส่ขดลวดค้ำยันในครั้งเดียวกัน ขั้นตอนการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หากต้องทำบอลลูนและใส่ขดลวดขยายหลอดเลือดหัวใจ จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง กรณีหลอดเลือดตีบมากไม่สามารถทำบอลลูนได้ แพทย์จะแนะนำผ่าตัดหัวใจ หลังการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ พยาบาลจะวัดสัญญาณชีพ จับชีพจร และสอบถามอาการเป็นระยะระยะ หากไม่มีอาการผิดปกติ ท่านสามารถรับประทานอาหารและน้ำได้ตามปกติ กรณีใส่สายสวนเข้าไปทางข้อมือ บริเวณข้อมือข้างที่ทำหัตถการ จะถูกกดห้ามเลือดด้วยสายรัดกดห้ามเลือดประมาณ สี่ ชั่วโมง เมื่อเลือดหยุด พยาบาลจะนำสายรัดออกให้ ห้ามถอดสายรัดออกเองโดยที่แพทย์ไม่อนุญาต ห้ามใช้ข้อมือ สองถึงสาม วัน กรณีสอดสายสวนเข้าไปทางขาหนีบ ในกรณีที่ฉีดสีหลอดเลือดหัวใจอย่างเดียว พยาบาลจะดึงท่อนำสายสวนบริเวณขาหนีบออก และกดแผลเพื่อห้ามเลือดนานประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นพยาบาลจะปิดแผลเพื่อห้ามเลือด แล้ววางหมอนสายทับไว้ประมาณ สอง ชั่วโมง ในกรณีที่ทำบอลลูนและใส่ขดลวดหลอดเลือดหัวใจ จะมีท่อนำสายสวนคาไว้ในหลอดเลือดบริเวณขาหนีบนานประมาณ สี่ ชั่วโมง จึงจะสามารถดึงท่อนำสายสวนออกได้ เพราะต้องรอให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดหมดฤทธิ์ ท่านจะต้องนอนราบเหยียดขาข้างที่ใส่สายสวน ห้ามงอขาหรือลุกนั่งนานประมาณ หก ชั่วโมง โดยหลังเสร็จสิ้นหัตถการ ท่านจะถูกส่งตัวเพื่อไปพักฟื้นที่ หนึ่ง หอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตโรคหัวใจ สอง หอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ และ สาม หอผู้ป่วยพิเศษหัวใจ ตามแต่ดุลยพินิจของแพทย์หลังทำหัตถการ สิทธิการรักษา และความประสงค์ของท่าน การสังเกตอาการผิดปกติของรอยแผล ไม่ให้แผลถูกน้ำ สาม วันจนกว่าแผลจะหาย ไม่ต้องทำแผล ยกเว้น มีอาการบวมแดงหรือผิดปกติ ผิวหนังรอบๆแผลอาจจะมีรอยช้ำ แต่จะค่อยๆจางลง ควรแจ้งพยาบาลให้ทราบทันที เมื่อมีอาการผิดปกติดังนี้ เจ็บแน่นหน้าอก ปวดแผล รู้สึกมีน้ำอุ่นๆ ซึ่งอาจมีเลือดไหลออกจากรูแผลได้ มีอาการชา เย็น หรือซีด บริเวณแขนหรือขาข้างที่ได้รับการใส่สายสวน
ระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลหลังทำการตรวจ ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อน จะให้นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นกลับบ้านได้
ค่าใช้จ่ายในการรักษา ท่านสามารถทำการรักษาได้โดยใช้สิทธิ์บัตรประกันสุขภาพ ประกันสังคม เบิกต้นสังกัด ได้ฟรี ตามสิทธิการรักษาของท่าน